เมื่อช่วงเย็นวันอังคารที่ 20 มกราคมที่ผ่านมาทีมเยาวชนบางกอกกล๊าส FC รุ่นอายุไม่เกิน 15 ปีเปิดสนามลีโอสเตเดียมลงเครื่องพบทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดลุยศึกฟุตบอลโลก 2015 รอบสุดท้ายที่ประเทศแคนาดา ซึ่งจะแข่งขันระหว่างวันที่ 6 มิถุนายนถึง 5 กรกฎาคมนี้ ซึ่งผลการแข่งขันปรากฏว่าทีมเยาวชนบางกอกกล๊าส FC รุ่นอายุไม่เกิน 15 ปีเอาชนะทีมสาวไทยไปด้วยสกอร์ 4-2 สำหรับทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยมีโปรแกรมลงอุ่นเครื่องอีกครั้งในวันศุกร์ที่ 23 มกราคมนี้ก่อนจะเดินทางไปเก็บตัวฝึกซ้อมที่ประเทศฮอลแลนด์ในระหว่างวันที่ 2 กุมภาพันธ์ถึง 3 มีนาคมนี้
หัวใจ อยู่ในเกมของลูกผู้ชาย เสียงมีเท่าไร ร้องตะโกนเข้าไป ขอเชียร์สุดใจ BGFC เราจะเอาชนะเราจะเป็นที่หนึ่ง จะสู้จะลุยจะไปจะคว้าเอาชัย เราจะไปให้ถึงที่หมายปลายทางจะอยู่จะคอยฉลองวันนี้ด้วยกัน วิ่งเข้าไปยิ่งเร็วยิ่งแรงยิ่งดูปราดเปรียวว่องไว บุกตะลุยไปชิงเอาชัย Yeah.